ห่วย โตเก่า
ไปบ่ายตะมัน บาทที่สองครับ
ตัวเก่าเขาตัวใหม่เลย
สอนได้สองบาทเก้า ก็กินละที่สองบาทหนึ่ง
พ่อเละหลายละ
รุ่นคอยมาสอนไหมครับ <laughs> มันหลายแล้ว สวัสดีครับอยู่กับช่องโฮมฮัก Channel ครับ มื้อนี้พาทีมงานมาสอนคือเก่าครับ แต่ว่า มื้อนี้เป็นไม้ข้างหลังนี่ครับเป็นสระใหญ่ นี่ครับ แต่บ่รู้ว่าสิได้หยังคือกัน นี่แหละครับสาข้างหน้านี่แหละ
มาผมเองบ่ครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันว่า
มาลักสอน
สิได้อิหยัง
มาผมเอง
ได้หยังก็เอาอันนั้นได้บักหอยก็เอาหอยได้กุ้งก็เอากุ้งได้ฮวกก็เอาฮวกครับมื้อนี้
เดี๋ยวเอามาปล่อยด้วยคุณ
ไปไปเบิ่งน้ำกันครับ
ตื่น ยัง เอากบน้ำเด้อ ลงไปอีกว่าต้องอยู่ขอบคักก็ได้ดอก
คือบ่เห็นตัว
ได้กบทุกตัว
มาส้ม
เอาคือหัวโบเล่โบโลอยู่คือจังแต่บ่ได้
มาส้มผลงานเด้อพี่น้อง มาดูใกล้ๆนี่ตรงนี้นี่ ว่าสิได้หยัง
มันคือแต่บ่ได้
โอ้ยกันย่างเขาว่ากินได้ไปเถอะ
มาสู่น้องหน่อยมัน
เออ ต้องไปเอาน้องน้อยมาตืมกันสิได้พ่อกิน เห็นบ่
อืมเออตัวงามอยู่จังหวกอะไร
ปรากฏว่าได้ฮวก
หวกอะไร
อืม
โอ้จิตปาด
อื
เอาเจ็ดแต่ปาด
ม มาลองกันเครื่องอีกบาท
นี่เลยยาย
บ่เป็นบ่ บ่บ่มสาหน่อยหรอกเด้อ
อืม
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งไปพุ่นละ
เดี๋ยววานสิเอายกบ่ขึ้น
ไม่ค่อยไร มันขึ้นแล้วก็มีเห็นบ่ไฟ
แม่เอียง
มันออกแน่แล้วเนาะมันเป็นขาเป็นโต
เอาอีกอยู่บ่
สาหน่อยแล้ว
ลองกลางเครื่องบ่
ไปไปสาหน่อยกับไป คือบ่เป็นตะคือดอกยาย
โอ้ย เอ๊ะมันก็แล่นเข้าเหอะมันสอนบ่ได้ บ่แม่นวิ่ง เป็นเนี่ย
โอ้ยมันห้องวางสุดท้ายว่าหั่นน่ะ
ขึ้นแล้วก็ ขึ้นเลยฮะ
ไปไปเอาในสาอีกจักบาทแหน่ เอาลึกๆอะนะ มันหลายแต่ที่อยู่ลึกๆ
มีแต่ขี้เหี้ย
เฮ้ยแต่ขี้ข้านค่ะ
อืมแต่ขี้เหี้ยมาสั่น
นี่ไงยาย กูหัวขาดแล้วบ่
ของ กว้างขนาดเลยสาจักมันสิไปอยู่หม้องใดเนาะฮวกก็ได้ <laughs> มีไหมได้ไหม
บาทเดียวพี่น้องฮวกน้อยตายลูกเป็นมาล่างฮวกน้อยครับเอ็ดจังไดใส่เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้กบว่ะสิบอกพ่อขึ้นมาใส่อยู่เบ็ดอยู่บ่ต้องไปใส่ไก่
เฮ้
สองบาท
บ่แม่นบาทเดียว
บ่เอาสองบาทพอ
โอ้สองบาทพอเดี๋ยวเอาอีกบาทหนึ่งมาสอนเยอะพี่น้องมื้อนี้บาทที่สองครับ
ตัวเก่าคือตัวใหม่
สอนได้สองบาทเก้าก็กินละที่สองบาทหนึ่ง
พอแล้วหลายละ
มื้อรุ่นคอยมาสอนใหม่ครับ <laughs> มันหลายแล้วพอแล้วครับบาทที่นี่สิเอาไปหมกมื้อนี้เฮ็ดเมนูหมกฮวกครับเฮ็ดเมนูอันหมกใส่ใบตองหอมๆใส่ผักอีตูเบิ่งฮวกมื้อนี้ครับส่อนฮวก อี พี สองมื้อนี้หมานคักกว่าเก่าได้หลายหลาย
ลุงแล้วบ่เห็นหยังเห็นแตะขอบ
นี่ครับ
หักแล้ว
เขียดอีนาน้อยก็มี <laughs> ตาหักแท้ <laughs> เขียดจะนาน้อย
ตะไก่เห็นดิ
ย่างครับมื้อนี้ได้แมงอันนี้นำแมงอีหยังวะแมงคันโซ
แมงคาลิโซ
แมงบังอยู่บ้านเอิ้นแมงคาลิโซแมงคันโซ
เหนียวก็มีจ้ะ
ได้เหนียวพร้อมนี่ครับนี่
นะ
เหนียวตัวงามๆนี่แต่ว่าฮวกนี่แล้วมาเริ่มโอ้ยกระปูพร้อม
เหนียวก็หลายเติบอยู่ อืม
มาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อครับข้าวแลงพะนะ
แต่ว่ามื้อนี้บ่หมานแมงดาจ้ะ
บ่เห็นแมงดาเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
กระปูกระโตงาม
ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า <laughs> ป้าสิได้กินบ่ล่ะป้าอยู่ไกลเลย
<laughs>
มาเบิ่ง
เดี๋ยวจะฝาก ดีครับ ครับผมฝากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องโฮมฮัก Channel นะครับ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ลุงไม่กินแล้วครับมื้อนี้ก็จะไม่กินมาม่าพริกเกาหลีครับ